สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ 73 จำใจลาวงการ เปิดชีวิตปัจจุบันป้าเขียด นภาพร อายุ 73 ปี สู้ชีวิตกับลูกที่ปราจีนบุรี ดาราอาวุโสท่านนี้ ซึ่งอยู่หมู่บ้านพานหิน 8 บ้านเลขที่ 141/28 หมู่ที่ 10 ตำบลท่าตูม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นบ้านทาวน์โฮม โดยหน้าบ้านนั้นเปิดเป็นร้านขายของชำเล็กๆ จำพวกน้ำอัดลมและเครื่องดื่ม รวมถึงขนม และข้างบ้านนั้นก็ยังพบว่ามีต้นไม้หลากหลายพันธุ์ รวมทั้งบอนสีต่างๆ เป็นพันธุ์ที่กำลังเป็นที่นิยมในกระแสขณะนี้ และได้พบกับต้นเรื่องซึ่งเป็นดาราอาวุโสชื่อคุณป้าเขียด นภาพร หงสกุล อายุ 73 ปี ได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้พร้อมกับสามีและลูกชายจำนวน 3 คน ซึ่งป้าเขียดนั้นพอเห็นผู้สื่อข่าวไปถึงบ้าน ก็กล่าวทักทายด้วยรอยยิ้มและไมตรี ซึ่งมาอยู่ที่ปราจีนบุรีนี้นานหรือยัง ทางป้าเขียดนั้นก็ได้ตอบว่าประมาณ 10 ปีแล้ว ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีนั้นก็จะอยู่กรุงเทพเป็นหลัก เพราะว่าตอนนั้นยังรับงานแสดงอยู่ จากลูกชายที่ได้ย้ายมาอยู่ที่ปราจีน ก็ได้ทำงานบริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรม 304 ตอนที่มาอยู่แรกๆ ก็เช่าเขาอยู่ หลังจากนั้นพอได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง ลูกชายถึงได้ให้บ้านหลังนี้ไว้กับพ่อแม่ได้พักอาศัย ซึ่งก็10 กว่าปีก่อน ก็พอมีงานแสดงก็ได้แสดงบ้าง แต่ด้วยอายุที่มากขึ้นบวกกับตัวเองนั้นไม่สบาย อยู่ดีๆก็ฟุบไป จึงไม่ได้รับงานแสดง และย้ายมาอยู่ที่ปราจีนบุรีเป็นหลัก พอมาอยู่ที่ปราจีนบุรี ก็จึงได้เปิดร้านขายของชำเล็กๆ พอได้พูดได้คุยกับลูกค้าที่มาซื้อของที่ร้านคลายเหงา ซึ่งหากจะถามว่าการดำรงชีวิตอยู่ในช่วงนี้ค่อนข้างจะลำบาก เพราะขายของก็ได้พอกินไปวันๆ หากเปรียบเทียบกับรายได้ที่เคยได้รับจากการแสดงในสมัยก่อนก็เทียบกันไม่ได้กับการขายของชำในขณะนี้ ส่วนลูกชายของป้าเขียดนั้นก็วิ่งรับส่งอาหารได้วันละ 300 กว่าบาท หักค่าน้ำมันก็เหลือประมาณ 200 กว่าบาท ก็เท่ากับว่าเฉลี่ยเดือนหนึ่งนั้นมีรายได้ 6,000 กว่าบาท ทั้งนี้ป้าเขียดก็ยังได้ฝากถึงแฟนละครในสมัยก่อนว่า ถ้าคนที่ยังคิดถึงป้าเขียดก็สามารถแวะมาทักทายพูดคุย หรือช่วยสนับสนุนสินค้าที่อยู่ภายในร้านของป้ากันได้ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ